คืนนี้ลูกสาวหล้าลูกสาวคนเดียวก็สิมานอนนำพ่อนำแม่เด้ เพราะว่าเพิ่นเห็นกับแก้อยู่เรือนปู่เรือนย่าเพิ่นหั้นนะ เพิ่นก็เลยมานอน อู้ย ประสาเด็กน้อยสองขวบเนาะ เห็นอิหยังก็ย้านไปเบิด ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้ามื้อนี้ก็เห็นไก่ตีกันก็ย่างไปบอกเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ฟ้าวปะเครื่องปะของเพิ่นแล่นไปหาไก่เพิ่นโลดเด้ แต่กี้ก็เฮ็ดเสยเพราะว่าเคยตั๋วเพิ่นดุเดะซะ บัดนี้เพิ่นบ่เชื่อเบิ่งเพิ่นก็ฟ้าวแล่น อุ้ย สิตำฮอดประตูสิเตะฮอดผานเนาะก็ฟ้าวเนาะก็เพิ่นก็คนมันแพงไก่เนาะเฮ็ดจั่งใดซั้น <laughs> ตั๋วคนได้แล้วมื้อนี้ก็สิเข้าครัวมาเฮ็ดแนวกิน มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูทอดไข่กับปิ้งปลาส้ม ทอดไข่นี่เราก็สิทอดสีหลายหลายเดะ สี่หน่วยพู้นเดะ ก็ไข่หน่วยน้อยน้อยหนึ่งเนาะก็เลยทอดสี่หน่วยก็สิห่อใส่กะอับไปกินนาพร้อม นี่ค่ะอาหารเช้าของเราในมื้อนี้ก็สิบ่ใส่จงใส่จานเลยเดะก็สิใส่กะลับไว้เลยเพราะว่าเราสิไว้ไปกินนาหั้นนะ กินข้าวเช้าแล้วแล้วก็สิห่อไปกินนาพร้อมหั้นนะ หลังจากนั้นก็ขึ้นขับรถไถคนละคันเลยเดะ ไล่หลังกันไปก็สิไปนา มื้อนี้ก็สิไปถมสระ ส่วนรถไถเราขับไปเราก็บ่ได้เฮ็ดงานดอกก็สิขับไปไว้ท่าดึงกันหั้นนะ เพราะว่าย้านมันจม เพราะว่าเป็นงานถมสระหั้นนะ พ่อปู่เลาก็บ่ได้อยู่ พ่อปู่เลาไปตัดหญ้ารับจ้างก็เลยสิขับไปก่อนกันสองคนแบบนี้เลย ไปฮอดอ้ายเลาก็บ่ได้พูดพร่ำทำเพลงอิหยังก็ฟ้าวลงเฮ็ดงานเลย อันดับแรกก็ดันกกไผ่ออกซะก่อนเพื่อสิเอาดินบ่อนกกไผ่นี่ลงไปถมหั้นนะ ดันไปดันมาก็พ้อกบซั้นแหล้วก็คนหมานเนาะเฮ็ดจั่งใดก็หากินหมานหั้นนะ หลังจากนั้นก็เห็นกบพี่น้องเอ้ยจักได้กบได้ปลา ปลาที่เราดูดเราเก็บบ่เบิดหั้นนะก็ได้พร้อม หลังจากนั้นก็มายำบักม่วงเดะ บักม่วงกินก่อนจ้าเพราะว่าหน้านี้บักม่วงกินบักม่วงคุมื้อก็ได้ เบิ่งลูกชายข้อยอยากได้หลายเพิ่นว่าอยากได้หลายหลายแล้วก็โรยรสดีให้น้องเดียพร้อมเพิ่นว่าก็โรยให้เพิ่นแล้วเราก็สิใส่บักเผ็ดแบบนี้เลยจ้า ระหว่างกำลังเฮ็ดบักม่วงกับน้องเดียอยู่หั้นบ่พ่อเพิ่นก็เอิ้นมาบอกว่าเอาพร้ามาเอาจานมาเห็นมิมแล้วตอนนี้ก็มาเฝ้าเพิ่นยืนเฝ้าอยู่เป็นห้านาทีก็เพื่อเพิ่นสิเอาลงได้เนาะก็ได้ม้างกกไผ่ลงเพราะว่ามิมมันก็เฮ็ดอยู่ปลายพู้นแหม คันบ่มาม้างกกไผ่นี่รับรองว่าบ่ได้เห็นเดะเพราะว่ามันเฮ็ดอยู่สูงคันบ่ว่าว่าม้างกกไผ่นี่ก็เอาบ่ได้จ้าเพราะว่ามันอยู่สูงแรงก็เบิ่งพี่น้องบรรยากาศเอามิมอู้ยคักดีที่มันบ่แตกแหมเพราะว่าเพื่อสิเอารถไถดันลงมาได้หั้นนะก็ดีที่มันบ่แตกเนาะดีแตกนำหัวไปครึ่งเดียวเองเนาะก็ดีที่ว่ามันยังเป็นรังงามให้แบบนี้นำถึงนำหัวสิไปหน่อยหนึ่งก็ดีที่ว่ายังที่ได้กินหั้นนะเบิ่งลูกชายข้อยพี่น้องแลลิ้นท่าแล้วข้อยก็เพิ่งมาสังเกตตอนนั้นสิตัดคลิปนี่เด้อเบิ่งพี่น้องลิ้นลูกชายข้อยข้อยก็เลยหัวบักคักเลยเดะล่ะอุ้ยก็คือสิอยากแรงเนาะแลลิ้นสองสามเทื่อแม่ก็บ่เห็นแม่ก็ถือถ่ายคลิปไปเต็กแหม <laughs> แนวใดก็มีเบิดเนาะหลังจากนั้นก็สิพากันกินข้าวเลยเดะตอนนี้ก็เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงกว่าๆก็มันเห็นแล้วมันก็หิวเนาะก็สิกินกับอันนั้นแหละยำบักม่วงเราแหน่แล้วก็ยำมิมเราแหน่เบิ่งลูกชายข้อยก็จอบท่ากินบักคักพ่อก็มีแต่สิถ่ายรูปแม่ก็สิมีแต่สิถ่ายคลิปก็อย่างที่เห็นเลยจ้าหลังจากนั้นก็สิพากันกินข้าวอาหารของเราก็สิเป็นอาหารที่เราห่อมามื้อเช้านี้แหน่แล้วก็สิเป็นน้ำมิมนี่ล่ะจ้ากินกับข้าวนี่บอกเลยว่าแซ่บบักคักเบิ่งอันนี้เป็นขี้มันน้องเดียว่าแม่แม่แม่กินขี้ผึ้งเหรออุ้ยบอกเลยว่าลูกตัวนี้มันแซ่บอีหลีส่วนลูกชายข้อยน่ะบ่เพิ่นบ่กินเดะเพิ่นว่าเพิ่นขี้เดียดเพิ่นสิกินแต่น้ำหวานมันหลังจากนั้นรอบบ่ายมาพ่อปู่เลาก็สิมาแต่ตัดหญ้าแล้วเลาก็สิมาแบบนี้เลยก็สิพากันลุยงานส่วนข้อยน่ะบ่ก็อยู่ซื่อซื่อบ่เป็นเมาะๆแมะๆบ่เป็นหั้นนะก็สิพากันหอบเอาฟืนซะก่อนเบิ่งลูกชายข้อยก็อยู่เมาะๆแมะๆบ่เป็นคือกันเพิ่นก็สิเล่นขี้ตมจ้าถูกพ่อร้ายไปหนึ่งกุบตกแลงมาก็สิพากันเมือตั่วล่ะบัดนี้ก็เป็นเวลาเกือบห้าโมงแล้วเนาะก็สิขับรถไถกันไปคนละคันหั้นนะเอาไปจอดไว้แล้วก็สิขี่รถยนต์เมือ